สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะฮะเกมนี้พี่จะพาเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมาเอาชีวิตรอดในกรงขังกลางป่าไว้ทุกคนเกมนี้พี่ซีจะพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยทุกคนนะฮะแล้วก็ข่าวดีทุกคนตอนนี้พี่มีอาชีพไซบอร์กเตรียมเอาไว้แล้วนะครับสี่ตัว ใครอยากได้ไซบอร์กสี่ตัวนะครับพี่จะสุ่มแจกนะฮะแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้รอติดตามเอาแล้วกันแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนทุกคนเมื่อพร้อมแล้วนะครับไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยทุกคนลุยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนเดิมทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเอาตัวรอดในกรงขังและ step เดิมก็คือเมื่อเริ่มเกมมานะครับเราก็ต้องตัดไม้เป็นจำนวนห้าต้นเพื่อที่จะสะสมไม้เป็นจำนวนสิบห้าท่อนนี่แล้วก็ไปเก็บถ่านมานะฮะเลือกไม้สามท่อนใส่เครื่องบดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปสร้างแผนที่นั่นเองนะฮะและเกมนี้เหมือนเดิมเราจะไม่สร้างอาหารอัตโนมัติเราจะไม่สร้างฐานป้องกันนะครับอ่าฮะไม้ที่เหลือก็จับยัดใส่กองไฟให้หมดเราก็จะได้กองไฟเลเวลสามแล้วนะครับอ่ะออกฟาร์มกันเลยจังหวะนี้อือหือน้ำมันอยู่ข้างหน้าสองถังเก็บก่อนเก็บก่อนแต่ว่าเรายังไม่อยากสู้ลัทธิเรายังไม่มีอาวุธนี่ครับเมื่อกระเป๋าเต็มก็กลับมาใส่กองไฟเรียบร้อยแล้วก็ออกฟาร์มต่อตาม step คืนที่หนึ่งวิ่งให้เต็มที่ไปเลยเออเฮ้ยปืนลูกโม่ไปไปเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเก็บมาไม่หมดอ๋อนั่นไงทุกคนโอ้โหมันมืดนะฮะแล้วปืนมันดำอ่ะกระเป๋าเต็มก็เอามายัดใส่กองไฟแล้วก็ เอ็น พี ซี แลกขากระต่ายมาแล้วเราเปิดกล่องไม่ได้ถุงเราก็ต้องมาล่าน้องต่ายนะครับเพื่อหาเท้ากระต่ายไปแลกถุงเออนี่ฮะตาม step ไม่มีอะไรมากนะครับช่วงแรกๆออกฟาร์มให้ไวที่สุดแค่นั้นเองเฮ้ยเจอลูกกระสุนไรเฟิลเปิดกล่องดิโอเคเป็นไฟฉายอันใหญ่นะครับเฮ้ยคลังอาวุธว่ะทุกคนเฮ้ยโอเคเลยนะครับปืนไรเฟิลเราได้มาครบแล้วตอนนี้ไรเฟิลหนึ่งกระบอกปืนพกหนึ่งกระบอกเฮ้ยเรามีแล้วนะถุง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบใจเย็นโบโบโบโหถังน้ำมันตกถังหนึ่งอ่าหิวด้วยดิตอนนี้โอ้โหหมาก็ต้องวิ่งหนีนะฮะเดี๋ยวแวะกินเบอร์รี่ก่อนเฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีกล่องเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนหาหอกนะครับอยากได้หอกเรามี spear เราจะได้ไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนทุกคนเฮ้ยแล้วไอโบติดต้นไม้เห็นปะเฮ้ยได้หอกพอดีทำไรโบติดต้นไม้อะเดโบ ไปกินเบอร์รี่แล้ววิ่งกลับฐานนี่ว่านะครับ คือเหลือจะเชื่อเว้ยทุกคน พี่ไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ยังเจอว่า น้องๆบางคนเนี่ยให้พี่สอนเล่นด้วยนะ แสดงว่า เก้าสิบเก้า คืนในป่าเนี่ยยังมีน้องๆที่ เล่นไม่เป็นอยู่นะครับ หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาหัดเล่นแมปนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ยังมีใครที่แบบว่าเล่นแมปนี้ได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์มั่ง ลองคอมเมนต์ให้พี่รู้หน่อยได้ไหม เพราะว่ามันยังมีบางคนที่แบบว่าให้พี่อ่ะสอนเล่นแบบละเอียดก็ยังมีนะครับ อ่ะเฮ้ย โอเค เราเก็บเบ็ดตกปลามาว่ะ อืม และนี่คือจุดที่เราจะมาอาศัยอยู่เว้ยทุกคน นี่ครับกรงขังตรงนี้เลย แต่ว่าขอฟาร์มก่อนนะ ขอฟาร์มก่อน โอเค วิ่งไปวิ่งมาก็มาเจอโบสถ์ครับ แอบรอยหาของในโบสถ์แบบชิวๆเป็นไง พวกลัทธิก็ไม่รู้ว่าเรากำลังขโมยของในโบสถ์อยู่นะ อุ้ยขนมเค้ก ชิวจัดเลยนะฮะ นี่ นี่คือเขตไบโอมภูเขาไฟเว้ย และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาหาเว้ยทุกคนก็คือไอไหลนั่นเอง ไหลลาวานะครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวค่อยมาตกแล้วกัน ตอนนี้กองไฟเราก็เลเวลห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นคืนที่ ต้องบอกว่าอะไรวะ ลาวา ลาวาใช่ไหม ฝนอุกกาบาตนะครับ แล้วเฮ้ย เดี๋ยว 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 กวาง กวาง กวางมา กวางมา เข้ามาได้ปะวะนะ โอเค หัวมันติดนะครับ <laughs> เราก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เดี๋ยวจะโดนกวางตบนะฮะ เราก็ต้องอยู่ในนี้แหละ เพราะว่ามันก็เข้ามาหาเราไม่ได้เหมือนกัน โอเคไหม โอเค เช้าแล้วครับ ไป ออกไปเปิดกล่องต่อ ดูริบกล่องนี้เป็นไร โอ้โห เป็นเสื้อ เรามีแล้วว่ะ ไอโบอัลฟาอยู่ข้างหน้าเว้ย จัดการมันเลย เฮ้ย โอเค เล็งดีๆครับ อืม สอยมัน สอยมัน เฮ้ย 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 ใช่เหรอเพื่อน ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เห็นอยู่ว่ายิงไม่โดนประมาณสองนัดนะครับ <laughs> แต่ยิงไปหลายนัดอยู่ เออ มันวืดหมดเลยเหรอ อ่ะฮะ เปิดกล่องต่อครับ ช่วยดงช่วยเด็กเปิดกล่องต่อ ตอนนี้เราก็ได้ขวานแล้วนะ มา กับฐานมาใส่ ใส่หน่อย เอ้ย เดี๋ยว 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 มีลัทธิ วางกับดักไปก่อน ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็น ใจเย็น ขอวางกับดักก่อนได้ไหมอ๋อ วางกับดักก่อน เออ ให้มันวิ่งชนกับดักไปครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียลูกกระสุน เฮ้ย แต่เราก็มีสเปียร์อยู่นี่หว่า <laughs> อ่ะ ตอนนี้กองไฟก็เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ชิ้นนงชิ้นเนื้อก็เก็บมาบ้าง อืม เอาไว้กินยามคับขัน โอ้ย ถุงใหญ่ว่ะ ในที่สุดเราก็ได้ถุงใหญ่มาแล้วทุกคน โอเคได้น้ำมันนะครับ เฮ้ย พี่มีกิสลี่ ทำเด็กคนที่สาม แต่ว่ายังก่อน เรามาตกปลาก่อน เดี๋ยวจะเอาไหลลาวาเนี่ยไปฝากมันทุกคนนี่ครับตอนนี้ก็วันที่แปดแล้วก็มาตกปลาไหลเรื่อยๆเลยตอนนี้ นะครับหาวิธีจัดการพวกหมีโดยไม่ต้องเสียลูกกระสุนนะฮะ พอตกกลางคืนพี่ก็มาตัดไม้นะฮะตัดไม้ พอเช้าพี่ก็มาตกปลาไหลต่อนะฮะ อันนี้คือเบ็ดเลเวลหนึ่งนะเว้ยเราสามารถตกปลาไหลได้นะครับนี่เห็นไหมอุ๊ยปลาไหลไม่ขึ้นมาว่ะ ขึ้นมาดิเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เอ้า โอเคอยู่ตรงนี้นะครับมา ตกต่อตกต่อ นี่ฮะตกง่ายๆไอ้ไหล ปลาไหลลาวากับเบ็ดเลเวลหนึ่ง อือฮึตกไปตกมาก็จะมืดเดี๋ยวขอวิ่งก่อนนะ อ่าฮะและนี่คือกองปลาไหลที่เราเก็บมาได้ทุกคนกี่ตัวแล้ววะเนี่ยหกตัวเดี๋ยวขออีกสักสี่ตัวได้ไหม อืมเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่หมีกินนะครับ เช้าแล้วก็มาตกต่อทุกคน อ่าฮะ อืมสองตัวเอาตกไปอีกแล้ว สามตัว ตัวที่สี่ว่าไงโอเค ตัวที่สี่แล้วทุกคน อ่าฮะเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งตัว อืมห้าตัวไปทุกคน ครบครับหาของป่ากินอีกจังหวะนี้อือหือเฮ้ยมืดว่ะ วิ่งเลยครับวิ่ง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  นี่ครับพอมาถึงฐานเราก็มาตัดไม้รอนะครับรอให้มันเช้าแล้วเราค่อยออกบูกันต่อ อ่ะไม้เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะพังล่ะเพื่อน ตัดนานแล้วนะ อือหืออือหืออือหืออ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ <laughs> นี่แหละครับมันไม่ใช่เลื่อยมันก็จะนานนิดนึง โอเคได้เวลาเอาปลาไหลไฟฟ้าไปให้พี่หมีกินละ เด็กคนที่สามเราต้องตรงไปทางนี้ <laughs> เข้าสู่วันที่สิบเจ็ดนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวไอโบตามสองตัวจัดการไอโบก่อน อุปสรรคของเราโอเคสวย อ่ะฮะ มานี่มานี่ เรามีปลาไหลมาให้พี่หมีสองตัวนี้กินนะฮะอือฮึ อือฮึ อ่ะเอาปลาไหลโยนลงไป ปั๊บปั๊บ ฮะ แล้ว ใน short ทำไมเขาทำได้ คือหมีพี่เห็นน่ะใน short อะในคลิป short อะของ YouTube อะเขาเอาปลาไหลไฟฟ้าโยนให้พี่หมีกินแล้วพี่หมีมันโดนไฟเผาอะ เขาแก้แล้วเหรอ ดูดิ ฮะ โดนแก้แล้วเหรอ <laughs> แล้วที่เราอุตส่าห์ไปตกปลามาเนี่ยเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียเวลาไปตกปลาไหลมาต้องนานนะฮะ อืม ดูดิ มันไม่ยอมไหม้อ่ะทุกคนโอ้โหแสดงว่าสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เขาแก้แล้วหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะใครรู้บอกพี่หน่อย เออ อ่ะ แวะมาเข้า dungeon level หนึ่งทุกคนเปิดกรงเปิดกล่องหน่อยแล้วกัน กล่องเพชรเพชรคูณสองอยู่มั้งตอนนี้ ฮะไม่คูณแล้วเหรออหย่างวะ โอ้โห เพชรคูณสองน้อยเกินมาน้อยเกินขี้งกเกินโอ้โหเปิดได้โล่ ของกากไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเอาไปก่อนดีกว่า เออติดติดไว้หน่อยติดติดไว้หน่อยนี่ครับ ลองโยนปลาไหลลงไปก็ ไม่ได้เหมือนเดิมทุกคนเออ เขาน่าจะแก้แล้วหรือเปล่าน่าจะแก้แล้วแหละพี่ว่า อ่ะรัวยัดหน้ามันเลยนะครับ โป่งป้างโป่งโป่งป้างป้างป้างโป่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 งป้างโอเคโอเคโอเค โอเค เสร็จ เก็บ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 เนื้อเก็บเนื้อ ฮะเดี๋ยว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  ใช่เหรอเพื่อนแล้วหมีอีกตัวหนึ่งมันไปไหนอะเดี๋ยวนะ ก็คิดว่าประตูเปิดแล้วนะครับเมื่อกี้ ตัวนั้นก็ไม่ใช่มั้งนะไม่ใช่แล้วหิวด้วยดิตอนนี้อ๋อ ต้องกลับฐานก่อนทุกคนหมีอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ นี่ครับ ลองดูดิลองเข้าแบบนี้ได้ไหมเต้นเข้าไปก็ไม่ได้นะอ่ะ กลับฐานก่อนแล้วกันทุกคนหิวนะครับมาเติมพลังก่อน วางเตียงก่อนตอนนี้ เราสงสัยว่าว่าหมีตัวที่หกมันไปไหนวะ <laughs> เอามาจัดการตรงนี้ก่อนแล้วกันทุกคน อ่าฮะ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  จัดการไปทีละตัว เรามายึดพื้นที่นี่ไงดวลเลยจังหวะนี้ ดวลไปดิดวลไปดิ มาเดหน้าไม้กับปืนมาดิ อุ้ยมันยิงไม่โดนว่ะเมื่อกี้เราก็ยิงไม่โดนนะครับอืมมาเด <laughs> เฮ้ย ตีไงจิ้มจิ้มจิ้ม เหลือหมาสองตัว เหลือหมาสองตัวไอโบ น่าสงสารนะครับ มาเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกับพี่หมีแล้วกันเก็บพี่หมีเอาไว้นะฮะ อ่ะเดี๋ยววางแปลงแครอทลงไปก่อน เช้ามาเราจะได้กินได้ อือฮึว่าเอ้ยเฮ้ยโบโบโบทุกงานเลยโบมึง โอ้โหเราจะมืด เดี๋ยวนะ เข้าได้ไหมเนี่ย ยังไม่เคยลองเข้าเลยอู้กวางกวางกวาง หนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีก่อน ขึ้นเออนี่ไงต้นไม้ต้นนี้ขึ้นได้ อืมอืมเอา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 โอ้โหจี้ไปแล้วคือมันไม่โดนตาเราต้องกระโดดให้โดนตามันด้วยนะครับ โดนตบไปทีนึง อ่ะ อยู่บนนี้รอเช้าก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไป <laughs> โอเคทุกคนเช้าแล้ว นะครับเช้าแล้วไปลง ลงไปปลูกสวนของเราต่อนะครับตอนนี้ก็วันที่สี่สิบฟ้าก็ผ่าเปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง อ่ะลองเข้าดูดิ อ่าเข้าได้ว่ะเทสระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเข้าได้ โอเคประมาณนี้ สำหรับวิธีการเข้ากรงขังใครเข้าแบบนี้ไม่เป็นบ้างใครทำไม่เป็น พี่ว่าพี่ทำไปหลาย อี พี แล้วนะน้องๆหลายๆคนก็ได้ดูอยู่ทุกทุกทุกคนใช่ไหมเคยมาลองทำกันบ้างไหม ใครทำเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับถ้าใครยังทำไม่เป็นลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับพี่เข้าในคอมก็เข้าได้เข้าในมือถือก็เข้าได้นะครับเนี่ยเข้าไปแบบเนี้ย คือมันง่ายมากทุกคนเห็นปะใครทำไม่เป็นคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่สอนเนาะ แล้วก็ มืดแล้วด้วยว่ะไอโบมาแล้วทุกคน ไอโบมาไอโบมา กวางอ่ะเพื่อนกวางไม่มาเดี๋ยวขอทุบไอโบก่อนแล้วกันหมั่นไส้ว่ะหมั่นไส้ว่ะนี่ไงนี่ไงเสนอหน้ามาเสนอมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเพื่อน กูขอโทษ กูขอโทษ ไปตีไอโบตีไอโบตุยเลยครับพี่กวางมาเลยจังหวะนี้อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแรกไอโบอยู่กวางไม่มานะครับแล้วเป็นกวางตาแดงด้วยทุกคน ดูดิ โอ้มันโหดร้ายมากนะครับ ลองขยับเข้าไปใกล้ๆมันดูดิ เฮ้ย มันตีเราไม่ได้ต้องขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึงอุ๊ โอ้โห ดู damage ดิทุกคน มันตีเราเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ เห็นเลือดเราป่ะจากเต็มๆนะครับโอ้โหเรียบร้อย อันตรายมากๆสำหรับกวางตาแดง อย่าเอาชีวิตไปเล่นกับมัน <laughs> และแล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับอ่ะ วิ่งไปวิ่งมาก็มืดทุกคน นะครับเดินทางมาถึงวันที่สี่สิบเจ็ดนะฮะ ตอนนี้ก็ วิ่งต่อสี่สิบแปดและมันนับวันให้แล้วตอนนี้ เป็นวันที่เท่าไหร่วะสี่สิบแปดบวกเจ็ดนะครับเออ เราต้องมาหาความจริงว่าไอหมีตัวที่หกมันไปไหนเว้ยคือพี่ข้องใจมากนะฮะตอนนี้ วิ่งไปวิ่งมาก็วันที่ห้าสิบสี่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตมาหลบ ในในในกรงก่อน ขออนุญาตมาหลบในกรงก่อน อ่าฮะเข้าไป ฟับอ่าง่ายปะ เดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วกันทุกคน อ่าฮะมืดแล้วครับ เป็นคืนที่ห้าสิบสี่ครับไอโบมาแล้ว เฮ้ยกวางเฮ้ยเดี๋ยวมันคือแกะ <laughs> โอ้โหเรียกผิดเรียกถูก มันคือแกะนะครับ แล้วมันไถแล้วกรงเราเล็กเดี๋ยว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  โดนโดนโดนเรียบร้อยเดี๋ยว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  จะออกก็ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องกิน แบนเนตสู้เนี่ยมันไถแล้วเราโดนอ่ะนี่ไงเรามีโล่นี่ว่า เฮ้ย โชคดีที่เราเก็บโล่มานะครับ โอ้โหเปิดได้โล่ ของกากไม่เอาดีกว่า พอถือโล่แล้วนะครับ damage ที่เราได้รับเนี่ยจากแกะนะครับเวลามันวิ่งชนอ่ะมันลดน้อยลงเว้ยทุกคน ดีกว่าไม่ถือนะครับแบบนี้เรามีโอกาสรอดอยู่ หลบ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 มันจะโดนไหมวะอุ้ยอุ้ย <laughs> โดนชนจนกระเด็นออกมาจากกรงเหล็กอ่ะทุกคน โอ้ย ดีนะครับ ที่มันกระเด็นออกมาเอง อ่า รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอ้โห ถ้าเรายังติดอยู่ในกรงเหล็กเนี่ยบอกได้เลยว่ากล่องปฐมพยาบาลชุดใหญ่เหลืออีกสี่กล่องเนี่ยไม่เหลือแน่นอนทุกคน <laughs> ใช้หมดแน่นอนนะครับ เออในที่สุดมันก็เช้าสักที โอ้โห ตั้งแต่เล่นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่ามานะครับ รู้สึกว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดแล้วนะทุกคน <laughs> ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคืนนี้ก็เข้าสู่วันที่ หกสิบสองไปเรียบร้อยนะครับอ่ะ ลงมาปลูกต้นไม้ให้กับพี่หมีเขาหน่อยละกันจะได้ดูแบบร่มรื่นนิดนึงนะครับ อ่ายังมีอารมณ์มาปลูกต้นไม้ให้หมีอยู่ <laughs> มาทุกคนพี่แม่งสงสัยว่าว่าหมีตัวที่หกเนี่ยมันไปไหนนะฮะเฮ้ย ใช่ปะวะนั่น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 เห็นเห็นปะเห็นปะ หูปะหูมันนั่นน่ะเดี๋ยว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 อุ๊ยไอโบโบใจเย็นโบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ะน่ะน่ะพี่ว่าใช่ มันตกลงไปอยู่ในหลุมกับดักเว้ยทุกคนมันเลยบั๊กหรือเปล่า อืมเดี๋ยวรอเช้านะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเห็นปะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีหูอยู่มันมีหูหมีอยู่ทุกคน เออถ้าไม่สังเกตก็คือมองไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเช้า ต้องลงไปพิสูจน์ นี่ครับวันที่เจ็ดสิบนะใช่ด้วยมันบั๊กแน่นอนเลยทุกคน บั๊กปะวะบั๊กแหละไม่งั้นมันวิ่งกระโดดขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยยิงก็ทำ damage ไม่ได้นะครับเห็นปะ โอ้โหแล้วหลุมกับดักปิด กระโดดลงไปได้ไหมโอ้โหไม่ได้ เราโดนกับดักด้วยนะครับแต่หมีมันก็ยังไม่ขึ้นมาตบเราอะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว <laughs> มันเข้ามาช่วยเพื่อนมันว่ะ ยังไงวะเนี่ย อืมอ่ะ พี่ก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะเข้ามาในเขตไบโอมภูเขาไฟเพื่อที่จะหาตัวขวดลาวาเว้ยทุกคนเดี๋ยวมาเปิดกล่องก่อน อ่ะจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปในนี้ก็มีนะครับเราต้องมาหาตัวขวดลาวาลองเอาขวดลาวาไปปาดูนะครับเผื่อว่ามันจะแก้บั๊กได้เว้ยทุกคน ขึ้นมาบนหอคอยครับจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป เฮ้ยกวางอยู่เหรอเฮ้ยแพะไอ้แกะ <laughs> แกะอยู่ด้านล่างนะครับเรียกถูกเรียกผิด อ่ะ เปิดออกมาเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้มาแล้วทุกคน เนี่ยขวดเนี่ยขวดที่เราต้องการนะครับอ่าตอนนี้พี่ก็วิ่งไล่หาตามหอคอยทุกจุดที่มีนะไล่เปิดกล่องหมดแล้วไม่มีนะครับเจอแค่ขวดเดียวอ่ะได้เวลา กลับไปปาระเบิดใส่ไอหมีแล้วทุกคน ตอนนี้ครับคืนที่เจ็ดสิบแปดแล้วนะวิ่งไปวิ่งมาเจ็ดสิบแปดคืนเข้าไปแล้วทุกคนโอ้โหยังแก้บั๊กไอหมีไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการไอโอ้โบมึงเยอะเกินโบ โอ้โหมีทั้งไอตัวสปอนมีทั้งตัวเจ้าถิ่นนะฮะอืมจัดการไปแล้วเราคือเราหิวด้วยไงตอนเนี้ยเฮ้ยโอ้ย ไอแกะเวนเอ้ยกินก่อนกินก่อน อืม ไปมันติดมันติดกรงมันติดกรง เออมันติดกรงมันติดกรงสิ่งที่เราต้องระวังคือไอโบ้แล้วตอนนี้อือหือ วิ่งดิครับวิ่งดิครับวิ่งวิ่ง <laughs> ไอโบอันตรายกว่าอีกนะ วิ่งไปวิ่งมาก็เช้านะครับจังหวะนี้อ่า ไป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  ทำอยู่ไหนวะเนี่ยหาถ้ำก่อนทุกคนหาถ้ำก่อน ถ้ำอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไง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 เจอละ โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่แปดสิบหกนะฮะ อืมโอ้โหมีหมีตัวหนึ่งเฝ้าเฝ้าอยู่นะปากถ้ำไอหมีตัวนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่ามันไม่มีปลอกคอเดี๋ยวต้องจัดการมันก่อนทุกคน ไอหมีที่เราจะเอาเนี่ยก็คือมันอยู่ในหลุมแล้วคือแบบตอนเนี้ย ฟ้าผ่าบ่อยมากโอ้โห หงุดหงิดว่ะโดนฟ้าผ่าตลอดอ่ะเอาหน้าไม้ลองยิงมันก่อนดิทำ damage ได้ไหม อ๋อหน้าไม้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีหมีมันขยับเราโดนฟ้าผ่าโอ้ย ดีที่ใช้ med kit ทันมันขึ้นมาแล้วทุกคนมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ลองระเบิดขวดเลย กะจะเอาระเบิดขวดยัดรูทั้งหน่อยโดนไหมวะนะ มาปาตรงนี้แทนนะครับเหมือนจะไม่มี damage ปะวะ เนี่ย อะไรวะเกมโอ้เกมดีเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยทุกคนมันไม่โดน damage หรอ โอ้โหโอเคแต่ยังดีนะครับที่มันขึ้นมาแล้วยังโดน damage ปืนทุกคน อ่ะ เราลงไปช่วยเด็กคนที่สี่กัน เนี่ยลาวาที่เราปาลงไปทุกคนโอ้โหสภาพอุตส่าห์ไปหามาต้องนานสุดท้ายไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยกล่องแดง ยังดีที่เจอกล่องแดงแต่คือวันเนี้ยวันที่แปดสิบหกแล้วอุ้ย เกาะหนามแดงทุกคนโอ้โห หล่อหล่อตอนเกือบจบเกมนะฮะ วิ่งไปวิ่งมาก็มืดเฮ้ยกวางตาแดงว่ะ สองมัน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  กวางตาแดงกวางตาแดงไอหมอนี่อันตรายโดนมันตบไม่ได้นะครับโดนทีครึ่งหลอดไหวเหรอเพื่อน โอ้โหโอเคดีที่มันติดกรงเดี๋ยวเดี๋ยวไอโบโบไม่เกี่ยวโบ โบ โบโบโบมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งไปตรงไหนก็เจอแต่ไอโบนะฮะจังหวะนี้ วิ่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หิว โอ้ยเนี่ยพอมันไม่มีซุปในตัวนะครับมันรู้สึกลำบากลำบนยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวกินก่อนกินก่อน <laughs> มันติดอะไรวะติดไหม โอเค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 โอ้ยโบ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 ไม่เกี่ยวโบ โบมึงมึงไงโบมึงอะไม่เกี่ยว เดี๋ยวทุกคนมันติดกรงมันติดกรง เราก็อาศัยจังหวะนี้นะครับเข้ากรงเลย โบโบคงยังไม่เกิดเพราะว่าโบเพิ่งตุยไปเดี๋ยวเข้ากรงได้ปะวะชแวบเข้าไป ฟึบโอเคสวย <laughs> ไอโบก็งับกรงใหญ่เลยทุกคน เอาโล่ขึ้นมาถูก่อน มันจะได้กัน damage ได้นะครับ <laughs> แม่งโคตรลุ้นเลยทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่อันตรายสุดๆนะครับ โอ้ เกินไปพี่ชาย <laughs> โอ้ กว่าจะเช้าทุกคน <sighs> เช้าสักที อ่ะ ตอนนี้นะครับวันที่ แปดสิบเจ็ดคูณเก้าป่ะ เราไปช่วยเด็กออกมาแล้วนะ อ่า คูณเก้าแล้วทุกคน perfect เราต้องอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้วันที่ เก้าสิบห้า ไปแล้ว อีกหนึ่งคืนทุกคนนะครับ แล้วพี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรงทั้งวันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็กลางคืนแล้ว ถือโล่ขึ้นมา รอเลยจังหวะนี้ เราจะได้จบเกมแบบ perfect นะครับ คืนนี้ ไอ้กวาง เฮ้ย แต่ว่ากวางมันไปที่ฐานเราแล้ว เพราะว่าคืนนี้ลัทธิบุกด้วยนะฮะ เหลือแต่ไอโบตาแดงนี่แหละ มันก็พยายามแทะเราอ่ะทุกคน แต่เราถือโล่อยู่นะครับ ดูดิว่าใครจะตุยก่อนกันอะเพราะว่าเราใส่เกราะแดงหนามด้วยไง มันสะท้อนนะฮะ มาดิ ถือโล่ด้วย เฮ้ย มาดิครับ ใครจะตุยก่อนกัน เอาดิ โดนสะท้อนจนตุยไอโบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันไม่งับเราแล้วว่ะ เหมือนมันติดทางต่างระดับนะครับ แล้วก็ติดโล่เราด้วยตอนนี้ โอ้ไม่สนุกเลยตอนนี้นะครับ และแล้วภารกิจเราก็เสร็จสิ้น อยู่ในกรงจนครบ เก้าสิบเก้า คืนแล้วทุกคน เออ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้สนุกกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะฮะ และเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้พี่ไปเอาตัวรอดที่ไหนนะครับ บอกใต้คอมเมนต์ได้ทุกคนก็ไว้เจอกันเกมหน้าคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ